เจไปยืนแคมนู้นเลย ไปยืนแคมนู้นเดี๋ยวท่าน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเสียท่าน ต้องยืนแคมนู้นนะแคมนี้ไม่ได้
ติ๊กสีพึ่งขาวขาว
เหมือนกัน
โบอยู่ที่ไหนติ๊ก
เด็กยังไม่มีใช่ไหม
รีบเก็บ เดี๋ยว
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
หนังก็อยู่ในเลี้ยงมา
ไอ้ยั่วแล้ว
หนังยางหนังยาง
หนังยางอยู่เอี่ยม เอาไปเอ๊ะ เอานั่นมาเก็บ
อะไร
ได้
ดี
เอาลงมาให้อยู่ใน
เดี๋ยวหลังไปตรงข้างในหน่อยเลย ข้างบนอะไรเนี่ย ข้างบน
จะไปไหนต้องเรียกคนอื่นเปลี่ยนนะ ต้องเข้าใจไม่ใช่ทิ้งเลยไม่ได้นะใครยังจับตรงนี้ตรงจะไปไหนบอกก่อนเปลี่ยน สามคน ห้ามน้ำลาดทิ้งไปอยู่หลังเนี่ยอยู่ข้างของคน
ทำได้อะไรเราทำได้เราทำไป
ถือว่ามีบุญนะได้มาร่วมบุญกัน
มีไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแล้ว
มีเอาใส่ไว้ใส่รวมไว้อย่าให้ซองแตก เชิญค่ะ